ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับบอสคนเดียวคนเดิมเช่นเคย หลังจากที่หายไปนานเพราะผมไปเล่น minecraft มาครับ วันนี้เราก็จะพาไปทัวร์บ้านกันครับ เดี๋ยวไปกันเลย อันนี้ก็จะเป็นในตัวบ้านแล้วนะครับ นี่ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหุ่นนะครับ ที่ผมตั้งไว้มันดูน่าสงสารมาก แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูเตาอบอาหารกันนะครับ ซึ่งผมทำให้เป็น นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วข้างล่างก็จะเป็นเตา เดี๋ยวไปดูชั้นสองกันนะครับ นี่ก็จะเป็นชั้นสองมีน้องหมามากมายนะครับ เดี๋ยวนี่ครับ ห้องผม ผมชื่อบอสหลังจากนั้นเข้าไปนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องนอน เดี๋ยวไปชั้นระเบียงกันเลยครับ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็ถึงระเบียงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปหลังบ้านกันเลยนะครับ ช่วย นี่เรามาถึงหลังบ้านกันแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นเก้าอี้นั่ง แล้วก็จะมีน้องหมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ถ่ายให้ดู นี่ก็จะเป็นบุ๋มบุ๋มบุ๋มสระว่ายน้ำนะครับฟูเดี๋ยวเราไปชั้นใต้ดินกันเลย นี่ก็จะเป็นทางลงนะครับช่วงนี้ส่วนทางข้างหน้าจะเป็นถ้ำนี่เราพามาห้อง enchant นะครับ enchant ผมว่าไม่ได้ enchant อะไรนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นกันเลยดีกว่าอ่ะปิดให้ด้วยอ่ะปิดเดี๋ยวเราไปที่ปราสาทกันดีกว่าเฮ้ยทางข้างหน้าก็จะเป็นปราสาทของเรานะครับ ซึ่งผมสร้างเป็นมันก็เลยออกมาเป็นรูปร่างนี้ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ นี่ทางเข้าไปเลย ขึ้นไปชั้นสองหน่อย ซึ่งชั้นดาดฟ้าก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ เอาไว้สังเกตการณ์ซึ่งถามว่าใช้จริงไหม ก็ไม่นะครับจึ๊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 บเดี๋ยวเราลงไปดูกันมันจะมีอยู่สองห้องนะครับ ซึ่งมันก็เป็นห้องว่างเปล่า เดี๋ยวจะเปิดเข้าไปให้ดูนะครับ นี่ เอ้ามันมีทางออกอีกงั้นขุดออกไปเลยแล้วกันปึ๊บเอาประตูปิดได้ด้วยไปกันเลย เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นหม้อปรุงที่มันมีลาวาอยู่ข้างใน แล้วก็เอาลงไปในน้ำได้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำได้ยังไงเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะลงไปในลาวาให้ดูนะครับ ว่ามันจะโดน damage ไหม อุ้ยเจ็บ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 เอ้ยขึ้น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  อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูหมู่บ้านกันนะครับเอาชม นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านของเรานะครับ ซึ่งมันก็จะมีรางรถไฟ ส่วนนั่นก็จะเป็นประตู Nether เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวเราพาไปนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวหมู่บ้านก่อน เข้าเข้าติดติด นี่ก็จะเป็น NPC ที่ Enchant Fortune นะครับ ตัวนี้ นี่เดี๋ยวให้ดู แล้วต่อไปเราจะไปชั้นใต้ดินกันครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น นี่คนขาย mending อันนี้ ส่วนคนนี้ก็จะเป็นคนขายสังหารแมงมุม ส่วนคนนี้ ออกไปหน่อย นี่ก็จะเป็นคนขาย fortune นะครับ แต่ราคาโคตรแพง ส่วนคนนี้ผมจำไม่ได้แล้วว่าขายอะไรเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่เราปลูกอ้อยไว้ตรง นี้นะครับ ไปกันเลย เดี๋ยวเราลองรอบสุดท้ายกันครับ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ ถอย หยิบผิด โอ้โห โอ้โห เกือบตาย โอ้ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ไม่มี ไม่มี ทุกคนลืมๆไปเถอะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ใช่ใช่ มันไม่มีอะไร มันไม่มีอะไร ใช่ใช่ ตอนนี้ก็ต้องไปกันแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ